สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่เจริญปุระค่ะ เป็นนักร้องและนักแสดง
วันนี้เราจะถาม คิว แอนด์ เอ คุณใหม่กันนะคะ
อ่านี่พูดถึงเส้นทางของสายบันเทิงนะจริงมันคือการที่เราเริ่มแสดงภาพยนตร์ตอนเราอายุสิบห้าแล้วเราเดินทางมาห้าปีเกือบห้าปีเต็มในการจะแสดงภาพยนตร์อย่างเต็มตัวแสดงละครอย่างเต็มตัวก่อนที่ตัวเองจะผันตัวเองมาเป็นนักร้องแต่ว่าหนทางของใหม่นี่ไม่เคยง่ายเปิดฉาก day one นี่ก็คือแบบเป็นผู้หญิงไม่สวยเอาละเราไปออดิชั่นไงพอไปออดิชั่นเนี่ยแล้วก็อาจารย์ไพจิตรต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ไพจิตรไว้ตรงจุดนี้เพราะว่าท่านก็เป็นคนที่ ทำให้ใหม่เป็นเป็นหนึ่งในประตูที่เปิดโอกาสให้ใหม่ได้ได้ได้มามีจนถึงทุกวันนี้นะคะคือไม่ว่าใครจะมาจากไหนเดินสายมาบอกอาจารย์ว่าไม่ค่อยสวยนะหน้ากลมเป็นพระจันทร์เต็มดวงแล้วแบบจะไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายอาจารย์บอกไม่รู้ล่ะถูกใจเด็กคนนี้ไม่รู้มันถูกชะตาว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็นั่นก็คือเป็นใบเบิกทางใบแรกแล้วหลังจากนั้นมาก็พอเราไฟจนมาถึงจุดหนึ่งก็มาออดิชั่นการเป็นนักร้องอีกมันก็ไม่ง่ายฮะไม่ไม่มีอะไรง่ายสำหรับใหม่เจริญปุระอยู่แล้วคือใหม่แบบยากมาเสมอครับก็คือต้องฟันฝ่าต้องแบบมันดูเป็นภาพงานที่สวยหรูเป็นเป็นงานที่หรูหราดูแบบสวยงามอยู่ตลอดเวลาจริงๆเบื้องหลังมันคือแบบ เหนื่อยเหนื่อยยากจริงๆกว่าจะมีทุกวันนี้อะไรเงี้ย มันมีสองขั้วไงอีกขั้วหนึ่งคือนอนแล้วก็แบบกว่าจะเรียกฉันให้ลุกฉันก็จะเหนื่อยขี้เกียจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใหม่ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณความขยันสิขอบคุณความเป็น hyper แล้วใหม่ก็เชื่อตัวใหม่เองก็เหนื่อยแต่ว่าถ้าเหนื่อยต้องนอนเลยแล้วถ้านอนอย่าเรียกนะกูไม่ลุกนะอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบโอกาสนอนก็จะค่อนข้างยากอ่ะเพราะใหม่ก็ไม่ยอมให้ตัวเองนอนแหละอืม ใหม่ชอบฟังเสียงคลื่นใหม่ชอบสีฟ้าแล้วก็มันกว้างมันโล่งมันโปร่งแล้วมันก็โรแมนติกเวลาไปถ่ายหนังตั้งแต่เด็กๆอ่ะจะมีอะไรที่ไปคาบเกี่ยวกับแบบตรงภูเก็ตกระบี่สมุยอะไรหรือพัทยาอยู่ตลอดเวลาก็เลยรู้สึกว่าเออทะเลนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของเรา โทษนะคะคือไม่พร้อมอะไรเงี้ยแต่ก็จะรู้สึกจะรู้สึกเสียใจทุกครั้งที่บางทีเราอาจจะเป็นคือมนุษย์หมายว่าจริงๆมันไม่มีใครพร้อมอยู่ตลอดเวลาหรอกถึงเราจะเป็นคนสาธารณะก็ตามเพราะเราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง
แต่เคยเสียใจตอนนั้นที่ไม่ให้เด็กปั๊มถ่ายภาพ
ใช่ใช่
ขับรถร้องไห้
<laughs> ใช่ใช่ใช่คือร้องไห้แบบเฮ้ยเราใจร้อนไปปะวะคือหมายก็เวลาคนคนพูดจาก็ค่อนข้างผลผางด้วยอยู่แล้วไงซึ่งน้อยสุดร้อยคนนี่น่าจะมีสองคนมึงอะไรเงี้ยซึ่งไม่ค่อยมีอ่ะส่วนใหญ่จะให้ได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายให้อะไรเงี้ยแต่นี่แบบ วันนั้นเราอาจจะอยู่ในมูดที่ไม่ใช่จริงๆแล้วหัวเราก็คงดูแบบเป็นบ้าหอบฟางอะไรเงี้ยเฟลตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ยเมื่อกี้บอกเขาไปแล้วหน้าเราดุมากป่าวะแบบเฮ้ยน้องไม่ไม่ไม่เอาหรืออะไรเงี้ย โอ้ใหม่ก็ร้องร้องไห้ใหม่ก็ร้อง ร้องไห้ไปตลอดทางแล้วคือน้องคงไม่รู้หรอกว่าเราร้องไห้อะไรเงี้ยแต่แต่เรารู้ไง
ช่วงนั้นดราม่าหนักๆเลย
ใช่แต่ก่อนจะเป็นคนที่แบบอินอะไรก็อิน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 ไออินอินจริง
ทุบตี
ทุเรศที่สุด <laughs> ถ้าโกรธสุดๆใช่ไหมถ้าเป็นแต่ก่อนก็
ลากสายยาง
จะมือมือสั่นอ่ะแล้วก็โกรธแล้วแบบเคยปากเขียวหน้าเขียวแบบโกรธโกรธรุนแรงมาแล้วเคยแบบจะทุ่มแบบหนังสือทุ่มอะไรแบบว่าคือจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงอะไรไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะคือแบบขาลุยขาบู๊เลยอะไรอย่างเงี้ย สักพักพอเราอายุเพิ่มขึ้นก็เลยจะพยายามคามดาวลงก็เปลี่ยนเป็นแบบอาจจะขัดบ้านถูพื้นลากสายยางหรือทำงานอะไรที่แบบว่าเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโลกทัศน์เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่จม จริงๆแล้วมันก็มีหลาย step นะเราเดินทางชีวิตมาถึงขนาดนี้แล้ว step one เลยจริงๆเนี่ยก็ตอนที่เราเริ่มแบบบรรลุนิติภาวะแล้วก็เริ่มรู้จริงๆแล้วว่าพ่อกับแม่แยกทางกันพอพ่อกับแม่แยกทางกันมันมันมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ว่าอกหักอะพอเราโตเรามันมีแฟนเราเลิกกันไปเลิกกันมาเราก็รู้ว่าสุดท้ายใครไปใครมาเนี่ยมันมันเสียใจนะแต่มันไม่มีอะไรที่ทำให้เราอกหักและช้ำได้เท่ากับพ่อแม่เลิกกันนั่นก็คงจะเป็นครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองอกหักหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นตอนที่สูญเสียคุณยายมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เรารู้สึกว่าเด็กคนหนึ่งแบบต้องสัมผัสรสชาติของการจากแบบไม่มีวันกลับมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบแบบรับไม่ได้แล้วก็ตกใจแล้วเรียกว่าเก็บศพคุณยายร้อยวันนี่คือใส่สีสันตลอดเวลาเหมือนคนรับไม่ได้แล้วหลอกตัวเองยายเลี้ยงก็คือพอพ่อแม่เลิกกันเนี่ยบางทีเราก็อยู่กับพ่อห่วงนึงก็ไปอยู่กับป้าหันกลับมาได้ไปอยู่กับแม่แล้วก็มันจะมีแบบเป็นจิ้งจกอะที่แบบว่าเคยบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นจิ้งจกอะคือต้องปรับสีตลอดเราไม่รู้อาทิตย์หน้าเราจะได้ไปอยู่กับใครแล้วก็แต่ที่เราจำได้ภาพจำแล้วก็คงจะเป็นคุณยายกับคุณตาเพราะว่าคุณยายคุณตาแบบจะเป็นภาพยายก็แบบอยู่บนแคร่ให้ใหม่นั่งอยู่บนแคร่แล้วก็แกงส้มแล้วก็ทำแบบทอดปลาเค็มให้หรือบางทีก็ช่วยยายทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยอะไรก็แล้วกันแล้วแต่ครับคือยายเป็นคนใจดี จริงๆมีหลายวันเลยนะ <laughs> น่าจะเป็นวันที่ตัวเองทำบ้านให้คุณแม่ได้เพราะว่าเราใฝ่ฝันของตัวเราเองเหลือเกินคือก็เป็นคนที่แบบเราค่อนข้างเราเป็นเด็กเราก็ค่อนข้างเก็บเงินเพื่อจะซื้อสมบัติชิ้นแรกเป็นคอนโดซื้อนั่นซื้อนี่แต่มันไม่มีอันไหนที่เรารู้สึกแบบว่าปลื้มปริ่มหัวใจได้เท่ากับเรารู้สึกว่าเราเราเราเคยดูหนังเรื่องนึงอะลาบัมบ้าแบบปิดตาคุณแม่พระเอกปิดตาคุณแม่แล้วก็พาแม่นั่งรถมาแล้วก็จูงมาแล้วก็เปิดตาแล้วก็มีกุญแจให้แต่ของใหม่มันมันอยากจะทำแบบลาบัมบ้าแต่มันตรงกันข้ามมันคือการ <laughs> โดนช่างก่อสร้างโกงไงเป็นจูงคุณแม่มาแล้วแม่แบบภาษาใต้ไงฮะแบบว่ามาแล้วซาวแท็กเอไรนี่เหมือนช่างทิ้งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึก fail นิดนึงว่าโอ้โหแบบเราอยากจะทำแบบลาบัมบ้าแบบหนังเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยแต่ก็ในความรู้สึกไม่ดีอ่ะมันมีความรู้สึกอิ่มเอมอยู่ในใจอ่ะว่าฉันมีบ้านให้แม่ฉันแล้วอะไรเงี้ยถึงมันจะไม่สมบูรณ์ถึงมันจะไม่ใช่แบบหรูหราแบบมันเป็นบ้านกูกูหาให้แม่กูกูทำให้แม่กูสำเร็จอะไรเงี้ยอืม เป็นเพราะอกหักตั้งแต่เกิดเนี่ยแหละเพราะว่าพอพอเรารู้พ่อแม่เราเลิกกันทุกคนแบบบางทีครูเพลงก็ดีเขาบอกเออใหม่มาร้องเพลงเศร้าแล้วดีนะอาจจะเป็นเส้นเสียงเนื้อเสียงที่มันออกมามันมันส่งมาอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่สำหรับใหม่ใหม่ก็คิดว่ามันคงเป็นองค์ประกอบรวมๆกันเป็น combination รวมๆแต่ทั้งหมดหมายว่ามันเป็นเพราะว่าลึกลงไปเรารู้สึกว่าเราอกหักอะเราอกหักอยู่ตลอดเวลาเคยฝันอยากให้พ่อแม่ดีกันนู่นนั่นจนเรารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาร้องมันก็เลยจะค่อนข้างอินนั่นแหละอืม ใหม่ใหม่ว่ามันไม่เหมือนใหม่หรอกบางทีจะเป็นอารมณ์หรือว่า feeling อะไรบางอย่างมันมันเราคง pick up ไปแล้วมันผสมผสานเพราะเราต้องการกลืนตัวเองให้เป็นย้อยให้ได้แล้ววันหนึ่งย้อยมันก็กลืนมาเป็นตัวเราจนบางทีเราแบบบางทีมันมีแวบๆออกมาซึ่งทำให้คนรอบข้างเขาจะแบบเออเหมือนย้อยเลยพูดแบบนี้อะไรเงี้ยอืม เป็นคน <laughs> เป็นคนที่กระเปิ๊บกระป๊าบนะหมายว่าใหม่ไม่เปรี้ยวไม่หวานหมายว่าน่าจะเป็นคนดุๆอ่ะเออจริงๆเป็นคนดุเป็นคนเจ้าระเบียบแล้วก็ถ้าถามว่าเปรี้ยวจริงๆคือชอบแต่งตัวเห็นแม่ชอบแต่งตัวแล้วเราพี่สาวก็เป็นแบบดีไซเนอร์แล้วก็ทุกคนก็จะชอบแต่งตัว รู้สึกแบบว่าต้องขอบคุณต้องขอบคุณใหม่เจริญปุระเพราะว่าใหม่มันมีสองคนในร่างเดียวคนหนึ่งก็เป็นแบบคนธรรมดาคนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่เป็นดาราไอ้คนธรรมดาเนี่ยจะคอยแบบว่าจิกตีบ่นด่าให้ไอ้ดาราเนี่ยทำงานซึ่งวันนี้ไอ้ดาราคนนั้นนักแสดงคนนั้นนักร้องคนนั้นเนี่ยมันทำให้ใหม่ขอบคุณมากมันเป็นคนที่อดทนอุตสาหะบากบั่นแล้วก็ไม่ย่อท้ออย่างที่ใหม่พูดมาเมื่อกี้คือกว่าหนทางมันจะเดินทางมาถึงจุดนี้นี่มันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่สิ่งเหล่านั้นน่ะใหม่กลับขอบคุณความยากลำบากเพราะมันเป็นเซรุ่มที่เพาะบ่มให้เราแบบไม่ย่อท้อง่ายๆได้เห็นว่าแม่ยายพ่อทุกคนลำบากอ่ะแล้วเราจะมาแบบสะบัดบ๊อบแล้วฉันแบบโอ้ไม่ฉันรับมันไม่ไม่เคยมีภาพนะไม่เคยได้สะบัดบ๊อบเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับ คิว แอนด์ เอ นะคะกับใหม่เจริญปุระนะคะก็โดยน้องลี่นะคะแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนก็รู้สึกว่ารู้จักพี่ใหม่มาหลากหลายมุมมองแล้วแล้วก็คืออยากรู้ลึกเข้าไปอีกก็ฝากแล้วกันนะคะสำหรับ I am ใหม่นะคะ Channel นะคะ on YouTube นะคะกับสถานการณ์โควิดตอนนี้ใหม่เชื่อว่า หลากหลายบ้านทุกคนก็กำลังทุกข์เศร้า หมองใจกันแล้วก็แม้กระทั่งธุรกิจก็พังกันพินาศกันสันตโลเยอะแยะมากมายแล้วก็มีแต่เรื่องราว ที่ไม่มันค่อนข้างหดหู่นะคะก็ไม่นำพามาซึ่งความสุขสักเท่าไหร่ใหม่ก็หวังว่า I am My Channel นะน่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ทำให้คุณได้ดูแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจอะไรได้ให้ในหลายๆอย่างนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณมาดามฟิน <laughs> ใช้มาดามฟิน หอมชื่นใจ
แค่ไหนอะ
ก็หอมมาเห็นคนข้างๆก็ชอบนะคะ
อ่ะพวกเราดม
<laughs> ไม่ต้อง <laughs> ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
subscribe ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ได้ดูอ๋อสัก อี พี หนึ่งค่ะเป็นการที่แบบเราได้ตัดผมกันนะ
อืมเออก็ดีนะ
เออ
ยาว
เนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดือนหน้าแล้วกันเนอะ เย้ เค